สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่เอิร์ธชวนป้าปิ๋วทำ
miniCosplay นาคอน
เริ่มที่อาวุธของนาครอสก่อนเลยนะคะทาดา ตัดกระดาษกล่องตามแบบค่ะ ป้าปิ๋วตัดเป็นชิ้นๆนะคะ นำมาวางประกบกันให้ดูมีมิติค่ะ มีอัญมณีด้วยนะ เหมือนไหม ใช้ลวดอลูมิเนียมติดด้วยค่ะ เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็ดัดให้โค้งงอได้แบบนี้นะคะ เริ่มคล้ายแล้วนะคะ ต่อไป หุ้มด้านนอกด้วยถุงเก็บความเย็นสีเงินค่ะ ใช้ด้านที่ไม่มีลวดลายนะคะ ใช้เทปแปะด้านหลังค่ะ ส่วนสีดำนี้ป้าปิ๋วตัดแยกนะ แล้วให้พี่เอิร์ธใช้เทปสีดำแปะค่ะ นี่มาวางประกบกันแบบนี้ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ชิ้นด้านบนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมอัญมณีสีแดงของปลอมแท้ค่ะ กระดาษห่อด้วยบับเบิ้ลนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ แล้วใช้เทปสีแดงค่ะ แปะทับให้เรียบร้อยเลยค่ะ พี่เอิร์ธจัดการเลยค่ะ เสร็จแล้วติดเข้าด้วยกันด้วยเทปสองหน้าค่ะต่อไปป้าปิ๋วจะทำมือจับนะคะ
เดี๋ยวขั้น
จำเป็นที่จะต้องเจาะรูแล้วก็ร้อยด้วยลวดอ่อนค่ะ เพื่อที่เวลาเขาถือเล่นเนี่ยจะไม่หลุดนะคะ แต่ส่วนอื่นเราแปะด้วยเทปสองหน้าก็พอแล้วค่ะ อ้าว ไหนลองเล่นดูสิคะ คล่องแคล่วไหมคะ ขั้นต่อไปเราจะทำส่วนหัวกันค่ะ ซับซ้อนนิดนึงนะ
หลังจากที่เรามีอันนี้เรียกอะไรคะอาวุธ
ดาบ
เรามีดาบของนาคอสแล้วเรายังไม่พอใจค่ะ ต้องการหน้ากากด้วยอ่ะคิดว่ากล่องนี้พอไหมไหนขอดูหน้าหน่อยสิ พอได้นะ ได้ไหมคะ มันไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ มนุษย์มาม่า ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะเอาจริงอ่ะตรงนี้หน้าได้แล้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเขาขึ้นไปเนาะ เป็นคนมีเขา พี่เอิร์ธแกะเลยค่ะ เรามีแบบไว้แล้ว พี่เอิร์ธเขาเซฟรูปจากเกม อาร์ โอ วี ไว้นะ แกะเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือแบบที่พี่เอิร์ธส่งมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ค่ะ
ป้าปิ๋วทำหมวกทรงกลมไว้ยึดชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ใช้ลูกโป่งเป็นโครงค่ะ ชั้นแรกนี้พ่นน้ำแล้วก็แปะด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ แค่ชั้นแรกค่ะ เราจะแปะทิชชู่อีก สองถึงสาม ชั้นนะคะ ด้วย
กาวละลายน้ำค่ะ มันก็คือวิธีทำเปเปอร์มาเช่นั่นแหละค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่ป้าปิ๋วทำบอลลูน ก็จะรู้นะคะว่าทำยังไง พี่พี่เอิร์ธทาเลย เออ ทำนี้ แล้วก็แปะเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ทาทับได้ด้วยเออเสร็จแล้วพอมันแห้งปุ๊บเราก็แกะเอาลูกโป่งข้างในออกนะคะ ถ้าลูกโป่งมันยังไม่แตกเราก็ยังไม่แฟบเราก็จิ้มให้มันแตก
เราแปะกระดาษบนลูกโป่งแค่ครึ่งใบนะคะ เพื่อที่จะได้สวมหัวได้ แล้วนำไปตากไว้ที่คอยร้อนของแอร์นะคะ คืนเดียวก็แห้งค่ะ กระดาษชั้นแรกเราทาน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ติดกับลูกโป่งค่ะ แตกซะละ จากนั้นก็ลองสวมหัวดูค่ะ พอดีเนาะ เราต้องการหมวกสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นป้าปิ๋วจะใช้เทปสีดำแปะค่ะ จากนั้นไปต่อที่หน้ากากเลยค่ะ มีปากคางแล้วก็เขาค่ะปากกับคางนี้โยงไว้ด้วยยางยืดจากหน้ากากอนามัยนะคะ จะได้คล้องหูได้ค่ะ ส่วนเขาติดกันอ่ะทีนี้ฟันค่ะ สี่ซี่ค่ะ ส่วนเขาที่จะติดกับหมวกนี้นะคะ ป้าปิ๋วใช้ลวดอลูมิเนียมเสริมเข้าไปค่ะ จะได้ดัดให้โค้งงอได้อ่ะกลับมาที่ฟันแต่ละซี่นะคะ ห่อด้วยบับเบิ้ลก่อน แล้วก็ทับด้วยกระดาษเงินค่ะ จะได้นูนๆออกมาเนาะ ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปพี่เอิร์ธมาลองสวมดูค่ะ
เป็นไงคะพี่เอิร์ธ เดี๋ยวเราจะติดเขาที่หมวกนะคะ เนี่ยค่ะเราไปทำปากให้ยื่นออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ทิ่มจมูก อ่ะพี่เอิร์ธแป๊บนึงนะ เล่นอะไรอยู่คะ เนี่ยค่ะตัวนี่คือนาคอส นาคอสที่เรากำลังทำอุ้ยเหมือนนะเอิร์ธ โอเค อ่ะทำหน้ากากก่อน ขอลองนิดนึงนะคะ พอดแป๊บนึงเหรออ๋อ อย่างนี้นะคะ
มันได้เหรอ
อ่าได้ไหมอ่าเอิร์ธขยับซิว่ามันระระดับไหน แล้วมองเห็นไหมลูก ถ้าไม่เห็นก็จะได้เจาะตาไง เห็นไหมลูก อ่าทีนี้หัวนะ หัวนี่หลวมไปป่ะ
ก็เพิ่งไปตัดผมมา
โอ้ใช่ ตอนแรกมันพอดีเนาะ มันหลวมเดี๋ยวเราเติมข้างในก็ได้ค่ะ เอาผ้าเติมไว้
แบบถอดได้นะเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเนี่ย
ใช่ ทีนี้ชิ้นหัวนะคะ ติดอย่างนี้ เดี๋ยวติดกาว โอเคนะ
มองไม่เห็น
ทีนี้เห็นมองไม่เห็น ถ้าระดับนี้มองไม่เห็น
เอ็น
จะให้เจาะตาไหม
เจ็บ
นี่โอเค
พอเห็นละ
ขยับปากได้ไหมไหนขยับปากให้ดูติอ่า
สำเร็จแล้วค่ะ ผลงานของเราสองคน งดงามตามอัตภาพค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาดูนะคะ เรายังมี miniCosplay ROV ในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ